ลีลาของเขาแล้วก็ให้ที่สายหงทองสายหงทอง ง่ายๆครับที่สุรศักดิ์ศรีครำครัวคุณเปรี้ยว สมัครยาตรา ตั้งที่สายหงทอง พชรทองอินมองไกลๆและยกให้ครับเทพิทักษ์โอ้โห สวยครับที่นราธิป อนุวัฒน์ พชระให้ที่นราธิปนราธิปไปแล้วโอ้โหลูกนี้หยุดครับ แล้วก็ต้องเคลียร์ออกมาอีก โดนตัดโดยเกียรติศักดิ์ พชระทองอินแทงลูกนี้ที่นราธิป
มาเหรอถูก
ฟาวครับ แล้วก็เล่นเร็วมาที่พัชระให้เลยลูกนี้นราธิปดวลกับเมธานันท์ยกด้วยซ้ายได้บอลโอ้โห นิดนึงครับแล้วก็ให้ที่พัชระทองอิน พัชระดึงแล้วก็ยังบังอยู่ครับให้มาที่อนุวัฒน์ภูมิระลึก อนุวัฒน์บางคนก็กลับมาไม่ได้เลยก็มีนะฮะ พัชระ ให้ที่เกียรติศักดิ์ เดชะเจริญกุลโยกแล้วก็เจอกับเมธานันท์เกียรติศักดิ์
หลายแมตช์แล้ว
พัชระให้มาที่เกียรติศักดิ์แล้วก็ไม่ผ่านมังกร สมัครยาตราฝากตรงกลางที่สายหงทองครับห้องเครื่องของเสถียร ง่ายๆมาที่ปุ๋ยวาเลนไทน์ พัชระ โรแล้วก็ให้ที่ศิริศักดิ์กรรมการครับหวานใจอาแจ็คกี้ครับจะโต้งวัง แล้วก็จังหวะนี้ความขยันมาที่จานิกแล้วก็โอ้โหยังช่วยกันได้ดีครับ พัชระทองอิน พัชระทองอินต้องแก้ไขมาที่ อนุวัฒน์ยัดเลยลูกนี้ ยกครับ ฝากที่สายหงทองสายหงทองเห็นแล้วครับเปลี่ยนมาเลยลูกนี้ทันหรือเปล่าครับ อ๋อไม่ได้ไม่ใช่ฟาวนะครับ แล้วก็เป็นนราธิปบุญสุขมาแล้วครับนราธิปบุญสุขให้มาที่ผมเกียรติศักดิ์เดชะเจริญกุลเรียบร้อยครับโอ้โห นี่แหละฮะสมาธิต้องดีนะบอลขึ้นมาครับแล้วก็ฝากที่อสระ พัชระตัดได้ให้ที่ สิทธิกรก่อนจะรอช่วยให้ได้ครับ ศิริศักดิ์แล้วก็จังหวะนี้พัชระให้ที่วสันต์ชัยฝากตรงกลางลูกนี้โอ้โหยากไปนิดนึงครับโดนตัดแล้วก็เป็นเจ้าบุ๋มเห็นแล้ว ได้ฟาวล์แล้วครับ จังหวะดีเลย์ของเจ้าออยสระพัชระให้มาที่อนุวัฒน์ พิมพ์ลำลึกหาบอลแล้วก็ติตกรโอ้โหโดนตัด ทีมมาบ่าย ยังไงครับมาที่พัชระทองอินให้เร็วลูกนี้แรงไปหน่อยครับมาขวาแล้วก็ง่ายๆที่พัชระทองอินให้เลยที่เจ้าบุ๋มเนี่ยทีเด็ดครับวางไกลๆแบบนี้ค่อยเป็นใจครับ สุรศักดิ์ พัชระทองอินง่ายๆนราธิปบุญสุข เจ้าโต มาที่พัชระ ง่ายๆที่โต้งวังทอง สีครับ อนุศักดิ์มาที่พัชระเห็นแล้วไกลๆที่นาราธิปบุญสุขลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห กิติศักดิ์เดชะเจริญกุลดวลกับตีมุบาย พัชระให้เร็วนาราธิปบุญสุขนาราธิปบุญสุขมาแล้วครับพ่อโอ๊ตมีใครไม่ให้มาตรงกลางที่เจ้าบุ๋มแล้วก็เรียบร้อยโอ้โห ชินโชโอ้โหลูกนี้ง่ายๆครับมาที่พัชระทองอิน พัชระฝากทางซ้ายอนุวัฒน์ พิมพ์สุขให้ตรงกลางออยซาร่าโดนตัดแล้วก็จังหวะนี้ ศรีสังกรรมการให้เร็วที่นาราธิปบุญสุขให้ที่พัชระทองอินแล้วก็ไปที่สิทธิกรลูกศรีดายังไงก็ลูกนี้ ให้ที่เจ้าบุ๋มเกียรติศักดิ์เดชะเจริญกุลมีใครไหมครับตั้งหรือเปล่าลูกนี้แล้วให้ที่พัชระทองอินรอแล้วก็ทาง เจ้าบุ๋มเกียรติศักดิ์เดชะเจริญกุล เริ่มเกมครับครึ่งหลัง พัชระให้ที่ปิโลมาแล้วนะฮะปิโลให้เสถียรครับวิรยุทธ์สุขชัย อนุศักดิ์ ฝากที่พัชระทองอิน ธิติกรกุลวงศ์กับแบ็คขวา ธีรชัยบามุทาแบ็คซ้ายครับ แล้วก็ปีกลอยลมครับศักดาเสริน พัชระให้ลูกนี้ สุรศักดิ์ศรีครามให้ที่พัชระทองอินพัชระดวลกับธิติกร พัชระยังไงกันง่ายๆกองเต้ ให้ที่กองศักดิ์กองศักดิ์ให้สุภมงคลสุภมงคลแก้วใสยังได้อยู่ครับสุภมงคลสุภมงคลให้ลูกนี้อัปเปอร์ พัชระทองอิน พัชระดวลกับธิติกรพัชระทองอินยังกู ไม่ผ่านพิธีกรตรงนี้ แป๊กแป๊ก เสียหายหรือเปล่าครับเกียงศักดิ์ให้มาที่พัชระทองอินเห็นแล้วนราธิปบุญสุขโอ้โหโดนครับ การจากลีกฝรั่งเศสนะครับ เลี้ยงศักดิ์มาที่พัชระทองอินให้ที่ปิโลโอ้โหสวยเหลือเกินลูกนี้ปิโลให้แล้วก็ให้ที่อนุศักดิ์หักเสม อนุศักดิ์หักเสมฝากมาที่พัชระทองอินครับ คืนหลังไปเลยที่คุณวันป๋อม ให้ที่สุภมงคล ธิติกรพร้อมพรชัยครับเจ้าวันนี้ปิโลครับตัดได้พัชระให้มาลูกนี้เมธานันท์ครับโอ้โหสีคามเปลี่ยนมาเลยที่กองเตง ฝากที่พัชระทองอินพัชระทองอินครับ สายหงทอง ไม่รีบครับ ง่ายๆที่นราธิปบุญสุข แล้วก็เห็นแล้วทางขวาที่บอย มันลงเต้ พัชระ ให้ที่พิธีกรมาที่พัชระทองอินที่นราธิป ลูซิโอธนาศักดิ์ พัชระ มาที่ลูซิโอยึกยักอยู่ จับตาดูให้ดีครับลูกนี้ สายหงทองพุ่งไปแล้วก็ ริมสลี ฝากที่พัชระ นราธิปบุญสุขให้ลูกนี้โอ้โห ลงเร็ว ให้มาที่พัชระทองอินครับ โรมาเดียว แล้วก็ฝากมาพัชระทองอินครับง่ายๆ พัชระทองอินครับสายหงทองไม่รีบครับลูกนี้ แล้วก็ให้ง่ายๆนราธิปบุญสุขฝากที่ปีกลมลำหน้า แล้วก็ ให้มาที่พัชระทองอินลูกนี้ สวยงามครับพัชระ แล้วก็โดนทำฟาวล์ครับเจ้านี่หรือขอโทษกันด้วย พัชระ ให้ที่เกียรติศักดิ์ เตชะเจริญ สุรศักดิ์มาที่พัชระ เกียรติศักดิ์พัชระ เกียรติศักดิ์เดชะเจริญกุลมา แล้วให้ที่พัชระทองอินมาแล้วก็ยังไงพัชระทองอิน มีใครไหมให้มาตบจากเกียรติศักดิ์เดชะเจริญกุลเรียบร้อยครับ